สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ สวัสดีทั้งคนไทยและคนต่างประเทศค่ะ สวัสดีพร้อมๆกันค่ะ สวัสสวัสดีทั่วโลกเลยนะคะ วันนี้ก็เข้าสู่เดือน สุดท้ายแห่งปีคือเดือน ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ เป็นเดือนที่ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะ ดังนั้นช่วงเดือนนี้จะเป็นจังหวะช่วงเดือนที่สำคัญ เป็นช่วงเดือนที่จะคาบเกี่ยวระหว่างปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไป ถึงเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ เพราะฉะนั้นเดือนนี้ก็อยากจะให้ ทุกๆคนเข้ามารับชมรับฟังนะคะ ว่าสถานการณ์ส่งท้ายปีเก่า เดือนแห่งสุดท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นี้เป็นอย่างไรนะคะ ดังนั้นวันนี้ แม่หมอก็จะมา ตรวจเช็คดวงชะตา สำหรับท่านที่เกิดอยู่ใน ราศีมังกรนะคะ ท่านที่เกิดในราศีมังกรในที่นี้หมายถึง ท่านที่เกิดระหว่าง วันที่ สิบหก มกราคม ไปจนถึงวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์นะคะ ไม่ว่าท่านจะเกิดอยู่ในปีพศคศอะไรก็ตาม ขอให้เกิดอยู่ช่วงที่แม่หมอบอกกล่าวไว้นี้นะคะ คือราศีมังกรก็เริ่มตั้งแต่วันที่ สิบหก มกราคมถึงวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์นะคะ และในการตรวจเช็คดูดวงชะตานี้แม่หมอตรวจเช็คดวงชะตาโดย อิงจากไพ่นะคะ อิงจากไพ่อยู่สองชุดนี้นะคะ คืออิงจากไพ่เรือนมองนี้นะคะ แล้วก็อิงจากไพ่ทาลอตนี้นะคะ เพราะว่าไพ่ทั้งสองชุดนี้จะมีความขลังความฉมังความแม่นยำยิ่งนักนะคะ แม่หมอจะไม่ได้อิงดวงดาวไม่ได้อิงเวลาตกฟากลัคนานะคะ ขอให้ท่านเข้าใจตามนี้ด้วยนะคะ โอเค เมื่อท่านเข้าใจตามนี้แล้วเรามาดูว่า เดือนสุดท้ายแห่งปีนี้ ชาวราศีมังกรเป็นอย่างไร เรามาดูสถานการณ์ทั่วๆไปก่อนนะคะว่า ดวงทั่วๆไปโดยภาพรวมแล้วในช่วงเดือนธันวาคมนี้ เจ้าชะตามีความรู้สึกว่า มีความรู้สึกว่าเบื่อหน่ายเซ็งๆนะคะ เบื่อเซ็งในชีวิต ทั้งๆที่ ความเป็นอยู่ก็ยังสุขสบายดีอยู่ดีกินดีอยู่นะคะ แต่มันก็ยังมี สถานการณ์ที่มาทำให้เรานี้เกิดความเบื่อหน่ายเซ็งๆนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเซ็งในเรื่องแห่งความรักนั่นแหละ เพราะว่าในช่วงเดือนธันวานี้ ท่านนี้ก็ ความเป็นอยู่ก็ดีทุกอย่างเลย แต่ว่าท่านก็ยังไม่พอใจในเรื่องแห่งความรักนะคะ ทีนี้เรามาเจาะ ดูทีละเรื่องนะคะ เรามาดูเรื่องแห่งการงานก่อนนะคะ สำหรับด้านธุรกิจการงาน ท่านที่เกิดในราศีมังกรช่วงเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ธุรกิจการงานดีนะคะ ไม่ว่าท่านจะทำงานบริษัทองค์กรห้างร้านอันใดนะคะ การงานของท่านไปได้ดีมากๆเลย ถือว่าท่านได้เป็นปลื้มในด้านการงานเลยนะคะ จะเป็นการทำงานบริษัทหรือเป็นทำงานรับราชการ ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีมากเลยนะคะ ในช่วงเดือน ธันวาคมนี้ การงานทำให้ท่านนี้ได้ก้าวหน้าก้าวไกลนะคะ และช่วงเดือนนี้หากแม้นว่า ใครต้องการที่จะ ให้เจ้านายช่วยเหลือ อยากในขั้นในตำแหน่งอะไรนี้ ในช่วงเดือนธันวานี้ท่านก็ รู้สึกว่าท่านก็จะประสบความสำเร็จในสิ่งที่ตั้งใจหวังนะคะ เพราะว่าธุรกิจการงานดี หรือท่านที่ ทำธุรกิจส่วนตัว ไม่ว่าท่านจะทำอาชีพอะไรก็แล้วแต่ในช่วงเดือนธันวาคมนี้ การงานของท่านอาชีพของท่านนี้โฉลกดีมากๆเลยนะคะโฉลกดีมากๆเลยนะคะ ท่านก็จะได้ดีมีชื่อเสียงมีคนบอกกล่าวในด้านธุรกิจการงานของท่านทำให้ผู้คนมากมายหลั่งไหลมารับใช้บริการในการงานของท่านทำให้ท่านนี้ได้เป็นสุขใจได้เป็นปลื้มใจในการ งานนะคะ ทีนี้เรามาดูด้านนักเรื่องนักศึกษาเล่าเรียนก็เช่นกันนะคะ สำหรับการศึกษาเล่าเรียนนักศึกษาที่ในช่วงเดือนธันวาคมนี้ หากแม้นว่ามีการเทสข้อสอบนะคะ ท่านก็สามารถที่จะสอบผ่านนะคะหรือบางคนที่ เรียนเก่งอยู่แล้วตั้งใจอยากจะให้ตัวเองอยากจะอยากจะสอบได้เกรด เอ อะไรอย่างนี้ คำตอบก็คือท่านสามารถที่จะ สมหวังสมปรารถนาท่านก็จะสอบได้เกรด เอ ดังที่ตั้งใจปรารถนานะคะ หรือท่านที่เรียนจบแล้ว ต้องการที่จะไปสมัครงานในช่วง เดือนธันวาเดือนส่งท้ายปีเก่านี้ ท่านก็ไปสมัครแล้วเขาก็รับท่านเข้าทำงานนะคะ เพราะฉะนั้นกล่าวโดยสรุปแล้วท่านที่เกิดราศีมังกร การเรียนดีการงานดีนะคะ งานเรียนน่ะดีมากๆเลยนะคะได้ดังสมหวังดังใจดังหวังไม่ไม่ได้ตึงเครียด นะคะ ต่อไปมาดูเรื่องแห่งการเงิน ภายในช่วงเดือน ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ด้านการเงินของท่านที่เกิดในราศีมังกร ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะ การเงินดี บางคนมีเงินเก็บเงินฝากเงินออม ฐานะแห่งการเงินมันก็ยังมั่นคงดี งานสร้างเงินนะคะ งานสร้างเงิน เงินสร้างงาน หรือแม้กระทั่งคนที่ไม่มีงานการทำ ท่านก็ยังโชคดีในเรื่องแห่งการเงินนะคะ ก็จะมีคนมาช่วยเหลือ หยิบยื่นความช่วยเหลือด้านการเงินการทองให้นะคะ จะมีโชคลาภแห่งการเงิน จะมีโชคฟุกฟุกแห่งการเงินเข้ามา การเงินจะสะพัดเข้ามาสู่ตัวท่านทุกช่องทางนะคะ บางท่านก็จะได้เงินจากช่องทางนั้น ได้เงินจากช่องทางนี้ หรือบางท่านทำธุรกิจหลายอย่างในเวลาเดียวกัน ท่านก็จะโชคดีในการเงินในธุรกิจการงานของท่านนะคะ ในช่วงนี้เดือน ธันวานี้บางคน ผู้สูงอายุ ท่านก็อาจจะโชคดี ลูกเต้าลูกหลานก็จะมาอวยพรให้มาให้โชคให้ลาภ มาให้โชคให้ลาภนำเงินนำทอง มา มาช่วยเหลือท่านเพื่อ ความกตัญญูกตเวทิตานะคะ จะเป็นอย่างนี้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ถือเอาเป็นว่าท่านที่เกิดราศีมังกรในช่วงเดือนธันวาส่งท้ายปีเก่านี้ ท่านโชคชะตาดีมากๆเลยนะคะ ได้เป็นปลื้มเลยแหละ ลงท้ายปีเก่า ต้อนรับปีใหม่สดชื่นแจ่มใสในการงานและการเงิน โดยเฉพาะดีที่หนึ่งเลยการเงินนะคะ ช่วงเดือนนี้ท่านไม่ได้เซ็งไม่ได้เบื่อหน่ายในเรื่องการเงิน แต่ถ้าว่าท่านอาจจะเซ็งในเรื่องอื่นเท่านั้นเองนะคะ โอเค งานดีเงินดี ต่อไปมาดูเรื่องแห่งความรักนะคะ สำหรับเรื่องแห่งความรักแล้วเนี่ย ท่านที่เกิดในราศีมังกร ดวงแห่งความรักยังไม่แจ่มใสสักเท่าไหร่นะคะ ดวงแห่งความรักยังไม่ค่อยแจ่มใส ทีนี้ว่าแม่หมอจะแยกความรักออกเป็นสองแบบนะคะ หนึ่ง ความรักสำหรับคนโสด สอง ความรักสำหรับคนที่มีคู่นะคะ เรามาดูความรักสำหรับคนโสดก่อนนะคะ คนโสดที่ยังเป็นโสดอยู่ยังไม่เคยมีคู่รักยังไม่เคยแต่งงานยังเป็นโสดโสดอยู่ หรือบางคนก็ยังอยู่บนคานทองอยู่อะไรอย่างนี้นะคะ พอมาสู่เดือน ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เดือนสิ้นปีส่งท้ายปีเก่า มันก็เหมือนสิ้นปีมันก็เหมือนจะสิ้นใจ เพราะว่าด้านความรักแล้วนี่มันเงียบมาก ไม่มีใครมาขายขนมจีบ ไม่มีใครเอานำเอาความรักมาสู่ตัวท่านเลยนะคะ มันเงียบมากเพราะฉะนั้น ใครที่ยังอยู่บนคานทอง ก็ขอให้ท่านนี้อยู่บนคานทองไปก่อนนะคะยังไม่ต้องลงมาจากคานทองนะคะ ถึงแม้ว่าท่านลงมามันก็ยังไม่มีใครมาขายขนมจีบนะคะเพราะฉะนั้นคนโสดก็ยังต้องอยู่เย็นเป็นโสดไปก่อนนะคะช่วงระหว่างเดือนธันวาคมนี้ ถึงแม้ว่าเดือนนี้ท่านจะเป็นโสดนะคะ ท่านก็ไม่มีความทุกข์มากหรอกเนื่องจากว่า ท่านนี้โชคดีในเรื่องการเงินและการงานเพราะว่าท่านได้เป็นปลื้มมากเลยบางคนก็ได้ มีโชคฟุกแห่งการเงินได้เงินเป็นกอบเป็นกำเป็นก้อนบางคนก็ได้ พวกที่ทำงานในบริษัทก็จะได้เงินโบนัสอะไรอย่างเงี้ยหรือทำงานบริษัทอะไรก็แล้วแต่ สิ้นปีก็จะได้รับเงินเป็นก้อนเป็นกอบเป็นกำเงินโบนัสหรือว่า เงินฟุกๆจากช่องทางใดทางหนึ่งจะเน้นเรื่องเงินฟุกๆนะคะท่านที่เกิดราศีมังกรช่วงเดือนธันวาคมนี้นะคะ ทีนี้มาดูความรัก สำหรับคนที่มีคู่นะคะ คนที่มีคู่ด้านความรักความผูกสัมพันธ์ ก็ยังจืดชืดเย็นชายังไม่อบอุ่นกลมเกลียวเหนียวแน่นสักเท่าไหร่นะคะด้านความผูกสัมพันธ์ยังทำให้ท่านนี้เป็นทุกข์อยู่ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เนื่องจากว่า คู่ครองของท่าน จะเป็นสามีหรือจะเป็นภรรยา ดูความสุขสัมพันธ์แล้วมันจืดชืดเย็นชาต่อกันนะคะ ความรักมันไม่สวีทหวานกัน ช่วงเดือนนี้มันเป็นจังหวะเหมือนว่า จะพูดจะจาอะไรกัน มันก็ไม่เข้าใจกันไม่เข้าหูไม่เข้าตากัน จะเป็นการพูดดีก็แล้วเป็นการพูดไม่ดีก็แล้ว มันก็จะทำให้ ติมันทำให้ขัดหูขัดตา นะคะดังนั้นช่วงระหว่างเดือนนี้ คนที่เป็นสามีภรรยากัน พยายามอย่าคุยกันให้มาก แม้กระทั่งว่าจะปรึกษาหารืออะไรกันนี้ก็ ก็ยังไม่ต้องปรึกษาอะไรหรอกให้อยู่นิ่งๆไปก่อนเพราะว่า มันเป็นช่วงที่จังหวะดวงมันมันไม่ค่อยแจ่มใสไม่ว่าจะพูดดีพูดไม่ดีมันก็เกิดเป็นปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกัน และมีการ มองลบต่อกันด้วย โดยเฉพาะภรรยาก็ มองลบต่อสามีเพราะคิดว่าสามีจะต้องออกนอกลู่นอกทางไปมีมือที่สามไปมีบุคคลที่สาม สามีก็เช่นเดียวกัน สังเกตดูภรรยา ช่วงนี้ก็เหมือนว่าออกนอกลู่นอกทางต่างก็ไม่เข้าใจกันต่างไม่เข้าใจไม่มีเหตุมีผลซึ่งกัน ความหึงหวงก็จะมาก่อเกิดให้เกิดความทะเลาะเบาะแว้งกันจากเล็กๆน้อยๆกลายเป็นใหญ่โตได้นะคะ เพราะฉะนั้นท่านที่เกิดในราศีมังกร ในเรื่องแห่งความรักแล้วทั้งคนโสดและคนมีคู่ ขอให้นิ่งๆไปก่อนนะคะ ยังไม่ต้องไปใส่ใจอะไรให้มันมากมาย ถึงแม้ว่าเราไปใส่ใจอยากจะให้มันดีขึ้น แทนที่มันจะดีมันกลับเลว มันกลับเลวร้ายเกิดขึ้นอะไรอย่างนี้นะคะ อยู่นิ่งๆดีกว่าแล้วมันทุกสิ่งทุกอย่างก็จะดีเองนะคะ ทีนี้เรามาดูสถานการณ์ช่วง ครึ่งเดือนหลังคือประมาณวันที่ ยี่สิบห้า ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ช่วงนั้น ทุกสิ่งทุกอย่างเริ่มจะดีขึ้นแล้ว ด้านแห่งความรักจากที่แม่หมอว่าต้นต้นเดือน มันจะจืดชืดเย็นชาต่อกันไม่เข้าใจกัน พอช่วง ยี่สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด ธันวาช่วงนั้น กลับกลับเป็นว่าเข้าอกเข้าใจกัน มีความ สงสารกัน มีความเห็นอกเห็นใจกัน แล้วกลับมาเคลียร์กัน แล้วปัญหาต่างๆมันก็หมดไป มันจะก็จะกลับมาเป็นความรักความผูกสัมพันธ์ที่อบอุ่น เป็นช่วงที่ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ท่านก็จะได้สดใสสดชื่นในความรักนะคะ อันนี้หมายถึงความรักสำหรับคนที่มีคู่นะคะ แต่สำหรับคนโสดก็ยังต้องอยู่เย็นเป็นโสดไปก่อนนะคะ ในเดือนธันวาคมนี้ นะคะ และ ช่วงเอาเป็นว่า ช่วงครึ่งเดือนหลัง ท่านจะโดดเด่นในเรื่องแห่งการเงิน นะคะ ท่านจะมีโชคมีลาภแห่งการเงินได้เป็นกอบเป็นกำเลยแหละนะคะ การเงินดี กล่าวโดยสรุปแล้ว ท่านที่เกิดราศีมังกร สิ่งที่ดีที่สุดในช่วงเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก คือ หน้าที่การงานและการเรียน และดีที่สุดที่หนึ่งคือการเงินจะมีโชคฟุกฟุกจำไว้เลยนะคะ จะมีโชคฟุกเข้ามาสู่ตัวท่าน ทีนี้มาดูสิ่งที่ไม่ดีสิ่งที่ทำให้ท่านเป็นทุกข์นั้นก็คือ เรื่องแห่งความรักนะคะ ไม่ว่าความรักของคนโสดหรือคนมีคู่ก็ตาม ในช่วงเดือนธันวาคมนี้ ความรักไม่แจ่มใส แต่ว่าแต่ถ้าว่าความรักมันก็จะไป ไปดีโดยเฉพาะคนที่มีคู่นะคะ จะไปดีช่วงไปปลายปีเท่านั้นเองไปปลายเดือนไปปลายปีนะคะ โอเค การตรวจเช็คดวงชะตา แม่หมอก็ขอจบไว้แต่เพียงแค่นี้นะคะ และในการตรวจเช็คดวงชะตานี้ แม่หมอดูเป็นภาพรวมนะคะ แม่หมอจะไม่ได้เจาะดูดวงชะตาของคนใดคนหนึ่งนะคะ แต่ว่าการทำนายนี่มันจะแม่นยำฉมังยิ่งนักนะคะ เพราะฉะนั้นท่านที่เข้ามารับชมใหม่ๆ ทั้ง เอฟ ซี เก่าและ เอฟ ซี ใหม่ที่เข้ามารับชม หากแม้นว่า ท่านอยากจะตรวจเช็คดวงชะตา เพื่อเป็นดวงชะตาส่วนตัวของเราแล้ว มันมันจะแม่นยำเป็นเรื่องของเราโดยตรงโดยแท้จริง แต่บางท่านไม่อยากจะ มาตรวจเช็คดวงชะตากับแม่หมอที่บ้าน เนื่องจากว่า บ้านอยู่ห่างไกลกัน และก็ต้องเสียค่าครูอย่างนี้นะคะ ดังนั้นหากแม้ว่าท่านอยากจะตรวจเช็คดวงชะตาฟรี เมื่อท่านเข้ามารับชม ที่เป็น เอฟ ซี ที่ยังไม่ได้เป็น เอฟ ซี แม่หมอ ช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แม่หมอด้วยนะคะ เมื่อท่านกด Subscribe ให้กับแม่หมอแล้ว ขอท่านอยากจะรู้ดวงชะตาท่านในเรื่องอะไร ขอท่านเขียนมาถามแม่หมอ ถามได้หนึ่งคำถามนะคะ โดยท่านบอกว่าท่านเกิดวันที่เดือนปีพศอะไร แล้วตั้งคำถามมาอย่าลืม บอกวันที่เดือนพศแล้วต้องตั้งคำถามนะคะ ถ้าบอกเฉพาะวันที่เดือนพศแม่หมอไม่ทำนายให้นะคะ ท่านต้องตั้งคำถามมาหนึ่งคำถามนะคะ แม่หมอตอบคำให้ทุกคนนะคะ แต่บางครั้งแม่หมออาจจะตอบล่าช้าไปเนื่องจากว่าในเดือนหนึ่ง แม่หมอจะต้องตรวจเช็คดวงชะตาทั้ง สิบสอง ราศีลงในช่วงเดือนเดียวกันนี้นะคะ โอเค เมื่อท่านเข้าใจตามนี้แล้ว ก็ช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้แม่หมอด้วยนะคะ แม่หมอให้เบอร์โทรไว้ตรงนี้นะคะ ทั้ง เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ ท่านอยากรู้เรื่องอะไรในปลายอาสิ้นปีเก่าต้อนรับปีใหม่นี้เขียนมาถามได้เลยนะคะ ว่าดวงปีหน้าจะเป็นอย่างไรอย่างนี้เขียนมาถามได้นะคะ และแม่หมอก็จะจากไปณเวลานี้ก่อนจากกัน แม่หมอก็จะขออวยพรให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง จงมีแต่โชคมีแต่ลาภให้มีแต่ความสุขทั้งทางใจและทางกาย แม่หมอขออวยพร ให้ท่านนี้จงพ้นจากทุกข์จากโศก พ้นจากโรคจากภัย พ้นจากสภาวะเสียดจังไรทั้งหลายด้วยเถิดสาธุ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ขอให้ท่านจงมีความสุขมากๆด้วยนะคะ สาธุเพียง ขอให้ท่านโชคดีนะคะ ขอขอบคุณเป็นอย่างมากค่ะ ทั้งคนไทยและคนต่างประเทศ โอเค บ๊ายบาย Thank you so much.